สวัสดีครับทุเรียนสู้ชีวิตครับ สำหรับคลิปนี้ ช่วง เช้าๆครับ หลังจากที่ให้น้ำเสร็จก็พามาดูทุเรียนเล็กนะครับ ตอนนี้อากาศแถวบ้านผมก็เริ่มจะมีลมอากาศเย็นๆแล้วครับ ช่วงกลางวันมีลมแต่ช่วงกลางวันเนี่ยร้อนนะครับร้อน อากาศค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะครับ ฝนน่าจะหมดแล้วครับ ก็เลยเช้านี้ครับ พามาดูทุเรียนนะครับ หมอนทองนะครับต้นนี้พามาดูตอนนี้ก็ แตกยอดต่อเนื่องครับ ดูครับ แตกต่อเนื่องเลย ถือว่า ทุเรียนช่วงนี้ครับถือว่าที่สวนผมเนี่ยแตกยอดค่อนข้างดีครับแตกยอดอยู่เรื่อยๆครับ น่าจะเป็นเพราะเขาได้รับแสงนะครับได้รับแสงแล้วก็ หมดฝนแล้วนะครับ น้ำก็มีไม่มากรากก็น่าจะเดินดีนะครับ ก็เลยทำให้ ยอดเขาแตกต่อเนื่องครับช่วงนี้ก็ การดูแลของผมนะครับก็จะให้น้ำปกติจะให้น้ำทุกวันนะครับแต่ถ้าวันไหนครับ วันไหนที่ผมให้น้ำนาน นะครับ ให้น้ำนานก็จะอาจจะ วันเว้นวันนะครับ วันเว้นวันเพราะว่า ให้น้ำแฉะเกินไปก็ไม่ดีนะครับขาดน้ำก็ไม่ได้นะครับทุเรียนนะครับ เขาชอบความชุ่มชื้นครับทุเรียน ถ้ายิ่งในแปลงเนี่ยอากาศชื้นๆนะครับ ยิ่งชอบครับ แต่ถ้า ช่วงนี้ก็เริ่มจะมีลมอากาศ ก็ค่อนข้างที่จะแห้งเร็ว ให้น้ำ การให้น้ำก็ ต้องให้เยอะหน่อยนะครับช่วงนี้ นะครับแต่ คงไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่า เขาผ่านช่วงหน้าฝนมาได้แล้วนะครับ ใบทุเรียนผมไม่ได้สวยมากนะครับไม่ได้สวยมาก ก็นี่ใบช่วงนี้พวกนี้ก็เป็นใบเก่าแล้วครับใบเก่าดูยอด ผมจะให้ความสำคัญกับยอดใหม่นะครับ รักษาใบใหม่ให้ได้นะครับถ้าเรารักษาใบใหม่ได้นะครับ ทุเรียนมันก็จะโตเร็วนะครับจากที่ผมสังเกตดู เขาก็จะโตต่อเนื่องครับไม่ชะงักการเจริญเติบโตนะครับ โอเคครับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ พามาดูทุเรียนที่กำลัง สวยเลยครับช่วงนี้ นี่ครับ ดูยอดเขานะครับอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ ใบเขาออกมาก็ถือว่าใบโอเคอยู่นะครับ ใบสวยอยู่ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ